จับสังเกตลิซ่าเมเนหนุ่มวอนแจคู่ใจแฟนๆชี้กลิ่นความอิสระ เมมเบอร์โพสต์หลังเยือนพระราชวังบักกิงแฮม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตกันหน่อยค่ะ หลังจากที่สมาชิกกลุ่ม BLACKPINK นะคะ ได้ปรากฏตัวที่พระราชวังบักกิงแฮมค่ะ เนื่องในครบรอบโอกาส หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี ของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตต้อนรับประธานาธิบดียุนซอกยอลแห่งเกาหลีใต้ และสตรีหมายเลขหนึ่ง พร้อมทั้งเข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ดีเลิศแห่งจักรวรรดิอังกฤษ แน่นอนว่าเป็นซีนนาทีแห่งประวัติศาสตร์มากๆค่ะ ให้กับกลุ่ม BLACKPINK ให้กับวงการอุตสาหกรรม เคป๊อป เกาหลีใต้ นอกจากความสวยความโด่งดังลุคคือลุคการแต่งตัวของน้องลิซ่าศิลปินสายเลือดไทยของเราแล้วนะคะ กับพันธสัญญาลิซ่า วาย จี จะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ เรื่องเมเนนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนๆจับตามองค่ะ ทางพี่เมเนพี่อลิสนะคะ พี่สาวคนสนิทของน้องลิซ่า คือพี่เขาไม่ได้อยู่กับ วาย จี นะคะ ก็คือออกจากค่าย วาย จี แล้วละค่ะ ตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมานะคะ ส่วนหนุ่มบอนแจค่ะ เอ่อ เป็นเพื่อนชายคนสนิทนะคะ มิตรภาพกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ความสัมพันธ์นี้นะคะ น่ารักมากๆ ซึ่งหลังจากที่น้องโรเซ่ได้มาลงรูปเซลฟี่ผ่านกระจกนะคะ ซึ่งสมาชิกนะคะ ก็จะถ่ายรวมกัน แล้วก็มีทีมงานที่ดูแลสมาชิกกลุ่มอีกด้วยละค่ะ ทั้งสัมภาระยืนอยู่ข้างๆน้องลิซ่านะคะ นั่นก็คือหนุ่มบอนแจนั่นเองล่ะค่ะ ที่ยืนอยู่ข้างน้องลิซ่าขณะที่กดโทรศัพท์อยู่ ซึ่งแฟนๆต่างก็พากันเดาว่ากลิ่นอายอิสระน้องลิซ่าโชยมากนะคะ แต่เราก็ยังเห็นหนุ่มบอนแจค่ะ และพี่อลิสยังคอยดูแลนะคะ เป็นผู้จัดการให้กับน้องลิซ่าอยู่ แฟนๆต่างก็บอกว่าไม่ว่าน้องลิซ่าจะไปอยู่ค่ายไหนก็อยากให้พี่อลิสและหนุ่มบอนแจค่ะ ไปดูแลน้องลิซ่าตลอดเลยละค่ะ กับความแก๊งลิซ่าทีมน่ารักน่าเอ็นดูมากๆ จับสังเกตนะคะ ไม่ว่าน้องลิซ่าจะไปไหนมาไทยกลับไทยบินนอกต่างประเทศนะคะ นอกเกาหลีใต้ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่งานของ วาย จี ค่ะ เราก็จะยังเห็นพี่อลิสแล้วก็หนุ่มวอนแจนะคะ ไปดูแลถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปด้วยค่ะ ก็ถือว่าไปส่งที่สนามบิน ถือกระเป๋าให้ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์น่ารักสุดๆ หลังจากที่สมาชิกกลุ่ม BLACKPINK นะคะ ได้เยือนพระราชวังบักกิงแฮมค่ะ สาวๆทั้งสี่คนต่างก็มาลงรูปรัวๆนะคะ ต่างก็บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ได้ร่วมเฉลิมฉลองนะคะ สร้างสรรค์กับพระราชวังแห่งนี้นั่นเองละค่ะ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ